จ๋า
ใช่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไม่หนาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ปราสาทศิลป์เด้อพี่น้องครับ
อีจุ่มนี่ อีจุ่มมันเยี่ยไหมอ่ะ
เยี่ยว อ่ะไปเบิ่งพี่น้องครับพอดีอ่า คิดว่ามีคนเอาแมวเอาลูกแมวมาปล่อยนะครับ แต่ว่าผมว่า อ่า เป็นแมวหน่อยแมวใหญ่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นั่นคืออะไร
อีดำ อีดำหรือบักบ็อกเซอร์น่ะ
พี่ดำไปยัง
มันมันมันเฮ็ดแล้วบ่ มันบ่งใดมันว่า
ไปไปห่มบกห่มบกได้บ่
ก็สิบ่เฮ็ด
โอ้ยผู้ใดมาปล่อยวะเสีย เนี่ย โอ้ยเบิ่ง
ใช่
เนี่ย
โอ๊ย ตัวเดียวบ่ คือว่าสอง อุ้ยมันไปหลีใน อ๋อฝุ่นเทั้งฝุ่นตัวหนึ่ง
อืม
อืม
โอ้ย บ่ล่ะคือจังเอามาปล่อยแมวมันใหญ่แล้วอ่ะ
มันหลีหมา เออมันหลีหมา อุ้ยใหญ่แล้วเอาไปเลี้ยงได้อยู่บ่นี่แต่ว่ามันก็บ่ใหญ่ปานใดได้มึง
มันปกติอยู่บ่นี่วะ
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
หึ
มันขู่หมา
มันปกติอยู่บ่ ไปไปเอา
อย่าอย่าเข้ามานะลูก
จุ่มนี่ จุ่ม
จุ่ม เมียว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  เมียวลูกเมียว
ดู ก็
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ระวังเออเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกัน
อื มมาลงมาแล้วลูก
อีจุ่มฟาดอันเนี่ยเบิ่ง เออ
อีจุ่มมึง
มัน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 สิเป็นหยังบ่พี่น้องครับ
อีจุ่มมึง อืมเมียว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 มันก็บ่ใหญ่ปานใดดอก
อืม
เอาอุ้มเบิ่งสิไปเอาอีกตัวหนึง
ไปพูดว่างใจการแล้ว
มันสิโดด
มาโดดอีจุ่มมึง ปาดอีจุ่มมึง ไปฝนอย่าไปใกล้ลูก
อุ้ยตัวอุ่นๆ
ไปฝนอย่าไปใกล้
อย่าเพิ่งใกล้ลูกมันยังไม่คุ้นจับไว้ได้อพ่อ
อืม ไปฝนถอย
เมียวเมียวเมียว มาลงมา มันสิเอาได้ละสูงหนึ่ง้
โอ เหนียว
เมียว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 อีจุ่มเบิ่ง
เหนียวเหนียว ต้อง
อ๋อ
อยู่บักสูงนึงก็สิเอาได้
เอา แม่พ่อเอาลง
เดี๋ยวมันก็ลงดอก
โอ้ตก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  มานี่มานี่แล้วลูก
ทำไมแง่
เมียว อ่ะลงมาลงมาลงมา อ่ะลงมาไปไป ลงมาลูกลงมาโดดมาเลย
ดูเบิ่ง
มาโดดมา
เราจะไป
อยากลงเด้นั่น
อ๋อเลี้ยงสองตัวเลยอ่ะมึงลงมามึง
เพิ่นอยากลงอยู่
แมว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 
เอามันอยากลงมันไปไกลแบบนี้
พูดไม่พูด
เมียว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  เมียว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 ลูกลงมาแล้วลูก อีจุ่มนะคือบ่อนอีจุ่ม เมียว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  เมียวเมียว เมียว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 มาแล้วลูก โดดติล่ะลูกลงมา
เอาเพิ่นเอาแมวมาปล่อยพี่น้องครับอ่า
มันอยากลงอยู่พอมันลงบ่ได้
คันสิให้มัน คันสิให้มันมาเองมันคงสิบ่มานะครับเนาะ
อยากให้มันอยู่วัดมั้ง
อีจุ่ม
เอามาปล่อยให้ครูบาเห็นจังซี่นะ
อืมเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามันหน้าวัดนะครับพี่น้องครับ
ขาบักยาวเลย
นี่เอามาปล่อยตั้งใจมาปล่อยใส่อันนี้โดยเฉพาะ
โอ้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  เพิ่นอยากลงนะฮะแต่เพิ่นน่ะปีนไปเรื่อย
พูดใหม่ไง
หว่ามันสิบ่ตกเทะ
ตึ๊บ แมว อีจุ่ม
เอ้าคือปล่อยแนวน่ะ
มันอยากขี่อยากเงี่ยวมันบ่จ้ะ อีจุ่ม
ลงมาแล้วนะ
จุ่ม
มันตกเหรียญ นั่นพ่อมันสิเจ็บอยู่บ่
บ่เจ็บแมวเก้าชีวิต
อุ้ยนั่น
ไม่รู้
มาลงมาเมียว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 
เออ
เออเพิ่นอยากมาหากัน
อืม
โอ้
นะ
โอ้ยเจ็บไหมให้เพิ่นแน่
โอ้ มันเป็นอย่างนี้บ่วะบ่เป็นหยังดอกเนาะ เนี่ย เอามาเฮือนแล้วครับพี่น้องครับสงสารมันนะครับ สงสารมัน เป็นแมวสองตัวนะครับ เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ป่ะจ๊ะ ไหนทราย มีทรายอยู่ป่ะแถวนั้น เออถูนั่นแหละ เออดากถูไหม ถูตูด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 นะ ไปฝนอยู่นี่แหละลูก แต้นได้บอกนั่นนะ ทึ่งหัวนั่น มีบ่แต้น คุณเดือบังซ้ายหาดพุ่นน่ะ สงสารมันนะครับพี่น้องครับก็เลยเก็บมาเลี้ยงนะที่อีจุ่มด้วยนั่นด้วย ฟาดอีจุ่มด้วย พุ่นบองง่ายๆพุ่นก็ได้ย่าย มีหน่อยหนึ่งเหรอ มีหน่อยหนึ่งมันขวดบ่ได้ แมน เอาหางหอก ถู ถูดากอ่ะ เอากันยังว่าบ่เข้าใจว่าเอาดากถูไหม ขี่นี่เด้อขี่นี่เด้อเหี่ยวนี่เด้อบอกกันดิ
ไม่
นะครับพี่น้องครับ มีคนเอามาปล่อยหน้าวัดนะครับพี่น้องครับ ก็เลยเก็บมา ก็เลยไปเก็บมา พอดีหลวงพี่เพิ่นบอกนะครับว่า
ก็เลยสงสาร
อ่าเลยสงสารนะลูกเนาะอืมสงสารมันไม่รู้มันจะได้กินข้าวหรือมันจะได้กินอะไรหรือเปล่า แล้วผมคิดว่า น่าจะตั้งใจ ตั้งใจเอามานะครับตั้งใจมาปล่อยล่ะ ก็ปล่อยหน้าวัดนะครับ ไม่รู้ นะครับ บ่ต้องไปเช็ด ถูแล้วไปเช็ดทำไม ขี่นี่เด้อเหี่ยวนี่เด้อ บางนี้ยังเนี่ย ว้าย นี่ยัง นี่นะครับพี่น้องสงสารมันพี่น้องครับเอาเลยเอามาเลี้ยงก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากอยากได้อยู่พอดีนะครับอยากได้อยู่พอดีก็เลย อ่าลุงพี่เพิ่น บอก ก็เลยถือโอกาสเอามาเลี้ยงเลยพี่น้องครับเอาพี่น้องครับนะครับผม เนี่ยฝากตอนพี่น้องสนิทสนอนนะผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ก็เด้อพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ มื้อนี้ แต่เช้าเลย ได้แมวสองตัวหมานหมานหมาน เออ
เห็นเหล็กสองพอดี
อืมโอ้ยจังหวะ มาแบบใดนี่